เก้งกวางพี่น้อง เก้งกวาง เออ ใหญ่พร้อมนอนเต็มเลยจ้ะ เต็มเลยจ้ะยาดากำลังจะมาหาเก็บหอมเราไปเห็นเก่งเห็น อะไรเก้งกวางนี่ก็เลี้ยงของก็เลี้ยงด้วยจ้ะเด้อนี่ประมาณนี้ สวัสดีจ้าทุกคน พบกับย่าดาว Norway ด้วยจ้ะ วันนี้อากาศกันหนาวหนาวดอกวันนี้จะออกมาหาเก็บผักหาดูผักดูอะไร ลูกข่าวตอนนี้มันช่วงไม่ใช่ลูกข่าวดอกช่วงนี้มันถึงฤดูเก็บหอมป่าแล้วจ้ะก็มาสองปู่ย่าสวัสดีครับ แล้วก็มาสองปู่ย่าจ้ะโอเคเนาะจ้ะเนาะจะมาดูหอมป่าว่ามันขึ้นยังมาก็ไม่เห็นเก้งเห็นขวาง นอนก็มีนั่งก็มีจ้ะพี่น้องก็ที่ประมาณนี้นะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จะประมาณนี้แหละ โอเคเนาะจ้ะตามไปดูต้นหอมกันจ้ะหอมป่ามันยาวยังไปดูเถอะปะพี่น้องยังไม่น้อยเลยจ้ะหอมตรงนี้ นี่ยังไม่น้อยเลยไม่ทันใหญ่เลยจ้ะ หอม นี่จ้ะพี่น้องอ่ะพี่ตะปะนี่ เอ๊ะทำมอง
Der.
อ่า เดี๋ยวคลิปเออ ให้คุณปู่
Der er det jo
เออเออ
andre ting oppi.
เออ ของนก โอ้ยตัวน้อยเลยพี่น้องก็เห็นทำได้ดอก
Her.
ยะ
Må rense mye.
เฟซีดาจะมัวอันเดซีดา อันนี้คือยาเลดี้จ้ะพี่น้อง มีหลายอยู่แต่ไม่เก็บหรอกเด้อจ้ะเด้อ แก้พวกผู้หญิงโรคมดลูกจ้ะนี่ประมาณนี้ นี่อีกก่อนนึงจ้ะ เฟซีดาเฮลเทียวิเจตลากันซีดาดูคลิปไปอันเดซีดาจันวินยำเซโป พี่น้อง วนคุณปู่แล้วก็เห็นแล้วทีนี้ นี่จ้ะ ไหนล่ะเก่งกวางนี่จ้ะ เต็มเลย นกเอ นางนวลแต่ก็มาไก่ลังเขาก็ นั่นเต็มเลยหุ่นน่ะมันท้องฟ้าก็บินมากวนไก่ลังเขาเนาะ ดูเก่งดูกวางกับ เต็มหอมก็ไม่ขึ้นเอ้า หอมยังไม่ยาวเลยช้ากันเพราะอากาศไม่ดีเนาะจ้ะเนาะ จ้ะพี่น้อง จ้ะ ให้คุณปู่นั่นแล้วไม่ได้ก็เลยต้อง นั่น จะเดินต่อ <laughs> ดูในกับตะกา เอาขอตรงนี้ก่อนว่าได้หายากเอา พี่น้อง ให้คนถ่ายให้ก็ไม่ถูกใจดอกจ้ะแต่ว่าก็ <laughs> นก พี่น้องก็เทินมาแล้วเมื่อได้หอมก็เก็บยาเลดี้จักนิดนะจ๊ะเนาะ ใส่ถุงมือคือเก่าแหละ มันจะคือยาเลดี้ เก็บจักหน่อยนึง ไม่ได้ไปกิน วันนี้เราก็มาไม่ไกลใกล้ๆบ้าน ออกมาซื้อของไปกินได้จ้ะ นี่ที่ประมาณนี้เด้อจ้ะยาเลดี้ เอาไปจิ้มน้ำพริกปลาไอ้น้ำปลาไอ้จิ้มปลาบองโอ้ยไม่ได้ไม่ถูก ไปจิ้มปลาบองเนาะจ้ะเนาะ หายอดงามๆจักหน่อยนึง จิ้มปลาบองแซ่บเลยจ้ะเด้อ จะบอกให้ อาจจะไม่ได้ชัดเลยจ้ะ ย่าไม่ได้ใส่แว่น เพราะว่ามัน ตะเคะละค่ะพด ใส่เสื้อผ้านานครั้งแรกได้เสื้อผ้านานออกบ้านเนาะ มันก็เลย ได้นั่นลืมนี่ออกบ้านก็ได้ มาวันนั้นก็เพื่อนกันไปเก็บเองก็กูนั่นกันยังใส่มีนะแต่วันนี้นี่นะไม่ วานนี่หิมะตกวันนี้แดดออก ในเช้าครึ้มฟ้าครึ้มฝน จ้ะ ชัดตึงไม่ชัดตึงเนาะ ตาก็ตาเอียงเนาะจ้ะเนาะ ตาตาก็ยังเอียงเข้าไปอีก ไม่ได้ไปตัดแว่นใหม่เลย หมอให้ไปจำ ไอ้สายตาให้ไปตัดแว่นให้ไปเช็คแว่นตาสายตาแว่นแว่นสายตาโอ้ยโดดสึกกับหน้ากับหลัง นี่แหละจ้ะนี่คือย่าดาวเองเด้อจ้ะ เท่าแล้วแต่ก่อนยังแต่พ่อแต่แม่มาถูกเจ้าของพูด ตะเข็บเข้าตะเข็บออกเนาะจ้ะเนาะ พวกยาได้ดีพวกเป็น เกี่ยวกับปัญหามดลูกก็กินตัวนี้ก็ช่วยได้จ้ะ แต่เขาบอกว่ากินนานไม่ได้ละกินเยอะไม่ได้กินแค่เพราะว่าประมาณเท่านั้นเท่านี้ ย่าดาวก็ไม่รู้ว่ากินประมาณเท่าไหร่ดาวก็กินก็ก็ดีขึ้นช่วยย่าดาวมีปัญหาเรื่องมดลูก เอาละได้อย่างละนิดละหน่อยพี่น้อง งามอยู่ขึ้นใหม่ๆกำลังกินดีเลยจ้ะตำ เก็บรถทางอะไรก็มีดีตอนนี้ยังอยู่ไกลทางอยู่ คุณปู่ไปหารถแหละไม่ยากก็จะไปแหละ กับนี่กำลังมันมันเลยดิพี่น้อง กำลังไอ้เชี่ยวมันมันมันยังไม่แก่ยังอ่อนๆมันยังไม่ทันยาว มาเก็บหอมกับฟาวก็ได้เอาอีกอย่างนึงก็เอาแล้วเนาะ แต่หมูกันก็ยายอิ๋วก็มาเก็บแล้วแต่ว่าเขาพาไปเก็บนอกเมือง แกก็บอกอยู่ว่ามันไม่ทันยาวแต่ นี่เดดยากก็อยากออกมาเก็บพอได้กินก่อน ได้ออกมาจ้ะ มากไม่ได้ก็เอานี่ไปทำต่อเข้าบ้าน โชเฟอร์ไปแล้วต้องรีบหาพี่เนาะ รีบหาขึ้นรถ <laughs> เข้าบ้านก็มีเก็บพี่ด็อกเตอร์ว่าค่ะขึ้นออกมาบ้านออกมาข้างนอกแล้ว ไปเคจ้ะ ก็จะได้ซ้ำนี่แหละพอละ มากหลายจะกินไม่หมด พี่น้องตากก็พอแต่ก็เก็บด้วยจ้ะเด้อ มันตามทางกลับบ้านเห็นก็เก็บ แล้วเก่งด้วยกวางมาเหยียบ นี่กับ ไฟเบอร์วีดไฟวีดเบอร์ด้วยจ้ะนี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็กินดีจ้ะ มันลื่นๆเหมือนผักปังนี่แหละ จะประมาณนี้แหละ ไฟวีดเวอร์ไฟเบอร์วีดนี่จ้ะ แต่วันนี้มันจะเพิ่งเก็บเลย รีบกลับบ้านโชเฟอร์ไปละ หยุดไปเก็บตั้งอีกหน่อยก่อนตามทางกลับบ้าน แล้วเก้งกวางเดินจะไปเมื่อกี้ ทางกลับบ้านนี่แหละจ้ะ ตามทางไปหารถไม่ใช่หรอก <laughs> ขยุมซ้ายขยุมขวาพี่น้อง